คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ Motor Channel จบแล้วชมรายการวันลุมพินีฮีโร่ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก ผลิตภัณฑ์เกษตรตราไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black and White กระชายสกัดตราทิปโก้
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Motor Channel นะฮะทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่ม 50 นาทีโดยประมาณนะฮะหลังประเด็นเด็ด7สีเราจะเจอกันแบบนี้ในทุกวันพุธนะครับแล้ววันนี้ครับต้องบอกว่าผมนะฮะก็จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปขับรถเที่ยวกินกับคนดังอีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นพี่คนดังคนไหน เดี๋ยวไว้รู้กันฮะไปอัปเดตข่าวสารวงการรถยนต์กันก่อนในช่วง Motor Update ครับ
วันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช เราจะมาดูการผลิตกำลังคนเพื่อรองรับเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าของที่นี่กันค่ะ ท่านรองคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะณเวลานี้วิทยาลัยมีความพร้อมมากๆเลยใช่ไหมคะที่จะผลิตกำลังคนเพื่อรองรับเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า
ครับผมจากนโยบายของรัฐบาลที่มีความต้องการให้ยานยนต์ไฟฟ้าตอบรับการคมนาคมของประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชได้รับนโยบายมา แล้วก็เป็นความโชคดีของวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชที่ภาคเอกชนมีการสนับสนุน และมีความต้องการสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างมาก ที่ผ่านมาบริษัทภาคเอกชนทั้งภาคใต้เข้ามาประชุมกัน แล้วก็ทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีในส่วนนี้ แล้วก็ตอบรับการเรียนของนักศึกษาแบบทวิภาคี
อ๋อค่ะ
100% และพร้อมที่จะผลิตกำลังคนออกไปสู่ตลาดแรงงาน
ค่ะ
ซึ่งเป็นกำลังหลักของช่างในภาคใต้นี้ครับผม
ค่ะนักศึกษาในภาคใต้นี้มีความสนใจที่จะเรียนเปล่าคะ
ก็ตอนนี้มีความต้องการเป็นอย่างมาก แล้วก็เราได้ผลิตช่างออกไปแล้ว2รุ่น
ค่ะ
ปีนี้ก็รับใหม่ชั้นปีละ 40 คน แล้วที่ออกไปก็ตลาดแรงงานตอบรับเป็นอย่างมากครับผม
อ๋อค่ะ
สาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เปิดทำการเรียนการสอนทางด้านยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อผลิตแรงงานให้กับประเทศไทย ซึ่งเราได้เปิดสอนระดับปวช และปวส เริ่มต้นจากพื้นฐานทางด้านยานยนต์ไฟฟ้า เริ่มจากจักรยานยนต์ไฟฟ้า เรามีชุดฝึก เรามีการต่อแบตเตอรี่วงจรแบตเตอรี่ สู่การปฏิบัติขั้นสูง โดยให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริง วัดจริง และแก้ไขปัญหาหน้างานจริง นักศึกษาที่จบสาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชสามารถทำงานได้แน่นอนครับ
MGC Asia ผนึกกำลังกลุ่มปตท ตั้ง Neo Mobility Asia รุกธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน หรือ MGC Asia